โอ้โห นี่ ลูกไม้อะไรใครรู้จักบ้างนะ ลูกใหญ่ๆเนี่ยเนี่ย แข็งเลย เนี่ยแข็งโป๊กเลย อันนี้คือเป็นไม้มงคลนะ ที่น้าเล็กเก็บลูกมาที่จะ แกะเอาเมล็ดข้างในเขานะ ไม้ที่ชื่อว่า ต้นศุภโชคหรือว่าต้นเรียกเงินต้นเขย่าเงิน หรือภาษาจีนเรียกว่าเหยาเฉียนสู้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้น้าเล็กพามารู้จักกับ ผลของไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะอันนี้คือ ผลของต้นศุภโชคนะ เป็นไม้มงคลที่คนจีนเขานิยมเอาปลูกไว้ตามรั้วบ้านนะ หรือว่าใครที่เห็น ใส่กระถางแล้วเป็นไม้ดัดอะนะ ใบแฉกๆอะ นี่แหละต้นศุภโชค ตอนนี้ถือว่าหายากแล้วนะหายากมากๆเพราะว่า คนปลูกเนี่ยมัน ไม่ค่อย ปลูกไว้แล้วเขาไม่ได้ไม่ได้ขายไงฮะเขาปลูกไว้ในบ้านทีนี้คนที่จะปลูกขายเนี่ย มัน หายากแล้วน้อย นะ พอดีนะเลยเคยลงคลิปนะการเก็บเมล็ดมาเพาะนะ ส่งให้ลูกค้าบ้างนะแต่บางที เวลาเราเก็บมาเนี่ย ไม่มีคนสั่งแต่พอ เมล็ดมันเริ่มเน่าเริ่มหมดสภาพมีคนสั่งมันก็เสียดายฮะนะเพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะได้ตรงนี้เนี่ย สั่งตอนนี้เลยเนี่ย ลูกยังแข็งๆอยู่เงี้ย เดี๋ยวเราจะลองทุบดูว่า ในหนึ่ง ลูกเนี่ย มันจะมีกี่เมล็ดกัน นะ นี่แหละ ไม้มงคลที่น่าปลูกนะ ชื่อว่า ต้นศุภโชคต้นเขย่าเงินต้นเรียกเงินนะคนจีนนิยมปลูกไว้ตามรั้วบ้านหรือเรียกว่าเหยาเฉียนสู้ นะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่า มันจะมีกี่เมล็ดข้างใน
ลูกนี้ น้าเล็กไม่ได้แกะนะแต่มันเริ่มแตกเอง เนี่ยข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ หรือบางทีเราจะเรียกว่าลูกเกาลัด มีมดตัวใหญ่นึกว่ากลัวว่ามันจะกัดเราเนี่ย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นะ สามารถคั่วกินได้นะเนี่ย เกาลัด อีกชนิดหนึ่งเลยเขาบอกอร่อยเหมือนถั่วเลยแต่น้าเล็กก็ยังไม่เคยกินนะ ลองแกะดูโอ้โหดูมีมดตัวใหญ่เหมือนปลวกเลย มันชอบมาแทะกินนะ นี่ พอตกแตกนะพวกนี้มันจะ โดน มดโดนตัวมวลนะ หรือว่ากระรอกเนี่ย แทะกินหมด ไปไม่ทันเก็บไม่ทันจริงนะฮะ เนี่ยแต่โชคดีที่น้าเล็กเก็บมาตอนที่ มันยังเป็นลูกแก่อยู่ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่า มันจะมีกี่เมล็ดกัน น้าเล็กแกะมาแล้ว นี่เดี๋ยวนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบห้าเมล็ดนะ ลูกเมื่อกี้เนี่ยลูกเล็กได้สิบห้าเมล็ด เนี่ยฮะเคาะง่ายๆเคาะนี้มันก็แตกละ เดี๋ยวลองนี่เห็นไหมเป็น ลูกสวยๆเลย สี่ เป็นห้าเป็นเก้าแล้ว สามสิบสอง สิบห้านะก็โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก ฝักละสิบห้านะ เดี๋ยวดูสำรวจทั้งหมดเท่าไหร่
อ่ะนี่ฮะก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะก็ น่าจะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเมตรนะ อ่าจากการสำรวจใน Lazada ที่เขาขายกันก็คือ ประมาณเม็ดละห้าบาท หรือว่าขายสิบสองเม็ดหกสิบบาท นี่ น้าเล็กยังไม่มั่นใจเลยว่า เราจะขายเป็นเมล็ดหรือว่า เพาะขายดีกว่าถ้าเพาะขายเป็นต้นก็น่าจะได้ราคามากกว่า นะแต่ว่าต้องเสียเวลาในการดูแลนิดนึง อ่ะเนี่ยฮะ นี่คือเมล็ดของศุภโชคหรือว่าเหยาเฉียนสู้ นะ หรือว่าต้นเรียกเงินหรือต้นเขย่าเงินนะ เนี่ยมีหลายชื่อนะล้วนเป็นมงคลทั้งนั้นเลยนะคนจีนนี่ชอบปลูกไว้ในบ้านนะถือว่าเป็นไม้มงคล อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ